สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำ น้ำเอนไซม์มะเขือเทศนะคะ ที่นำไปใช้ทำสบู่ล้างหน้า อันนี้เราใช้เป็นประจำเลยนะคะ เราใช้มา น่าจะ10 ปีแล้วนะคะ อันนี้ ทำแล้วใช้แล้วมันดีมากๆเลย ไม่แพ้นะคะ แม้แต่เด็กยังใช้ได้นะคะ ก็เลยมี FC สนใจนะคะ ที่อยาก ได้ลองใช้ของเราแล้วก็สนใจอยาก ทำใช้เองนะคะ เราก็เลยมาสาธิต อันนี้มะเขือเทศของเรา ลุงปลูกให้นะคะ ปลอดสารพิษจริงๆ 1,000,000% นะคะ ใช้ ขี้ไก่อย่างเดียวนะคะ อันนี้เราดูเลยว่า มะเขือเทศดู มันไม่ได้มีแบบแมลงเจาะอะไรเลยนะคะเขาปลูกแซมกับดอกไม้ แต่ว่าลูกมันจะเล็กเล็กใหญ่ไม่เท่ากันแค่นั้นเอง จริงๆแล้วมันดีมากๆเลย อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนปลูกมะเขือเทศนะคะ จริงๆตอนนี้ผู้บริโภคเขาก็สนใจให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ถ้าเป็นทางเลือก นะคะ ของเกษตรกรเราที่จะเลือกทำ แบบปลอดสารพิษจริงๆนะคะ แล้วก็หาโลโก้เนาะ อันนี้เราแชร์ แต่สำหรับเรื่องใครที่ไม่สามารถหามะเขือเทศที่ปลอดสารเหมือนเราได้นะคะ อันนี้เราล้างทำความสะอาดธรรมดาเราก็จะ เอามาทำน้ำเอนไซม์เลยนะคะ แต่ถ้า FC ท่านใดนะคะ ยังไม่สามารถปลูกเองได้ ยังต้องไปซื้อมะเขือเทศที่ตลาดก็แนะนำให้ล้างทำความสะอาดให้มากที่สุด ล้างแบบน้ำผ่านน้ำลูกต่อลูกนะคะ ผ่านน้ำลูกต่อลูกเสร็จแล้วก็มาแช่เกลือ เหมือนทำเซรั่มหอมแดงเลยนะคะ แช่เกลือไว้แบบเข้มข้นเลยค่ะ สัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง แล้วก็เอามาทำตามขั้นตอนที่เราจะสาธิตดังต่อไปนี้นะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ต้องเน้นความสะอาดเหมือนเดิมค่ะ สูตรเราเพราะว่าเราจะใช้แบคทีเรียกลุ่มดีนะคะ ในเรื่องการทำการย่อยสลายนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ใส่ถุงมือ ของเราปลอดสารเราก็เริ่มเลยค่ะ ใช้ขวดพลาสติกนะคะ ขวดน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ ที่ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็น้ำที่เราใช้ดื่มนะคะ น้ำสะอาด แล้วก็น้ำตาลนะคะ เหมือนเดิมสูตรเรา นี่ค่ะ มันฝาขวดมันเล็กก็เลยต้อง เฉือนแบ่งครึ่ง อันนี้ได้2ขวดนะคะ ใช้ได้เป็นปีค่ะ ใช้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ เนี่ย ถ้าครอบครัวเล็ก2ปีนะคะเนี่ย คุ้มค่ามาก นี่ค่ะ เราใส่ขวดเลย ก็เติมน้ำนะคะ พอดีผู้ช่วยไม่ว่าง มีลูกค้า ก็เติมน้ำลงไปเลยนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ดูระดับน้ำนะคะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ขวดน้ำสิงค่ะ นี่ค่ะ นี่คือระดับ อันนี้เป็น ไอ้พลาสติกของขวดใช่ไหมคะ ให้ดูกับปริมาณเอา อันนี้ก็คือขึ้นมานิดนึง นะคะ ดูระดับอันนี้ระดับน้ำ ขึ้นมานิดนึงนะคะ เราให้เห็น มะเขือเทศประมาณนี้ นะคะ สัดส่วนไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากค่ะ เราก็เติม น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เหมือนเดิม อันนี้เราใช้ประมาณสัก4ช้อน พูนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกอย่างให้ใช้พลาสติกดีที่สุดนะคะ เพราะว่าแบคทีเรียกลุ่มดี เขาไม่ชอบเหล็ก ไม่ชอบสแตนเลสนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครทำครั้งแรกก็อาจจะต้อง ใช้ น้ำตาลเยอะนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อให้ชัวร์ว่า น้ำตาลสามารถเป็นอาหารของแบคทีเรียกลุ่มดีได้จน น้ำเอนไซม์มะเขือเทศเรา ครบ8เดือนหรือว่า1ปีขึ้นไปนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาช่วงแรกให้แน่นนิดนึงช่วงที่เราเขย่า เหมือนที่เราทำหลายๆคลิปนะคะ นี่ค่ะ ก็เขย่าจน น้ำตาลละลายให้หมดนะคะ นี่ค่ะ เขย่าเลยแรงๆนิดนึง ให้น้ำตาลละลายนะคะ เสร็จแล้ว ต้องคลายขวดฝาขวดนะคะถ้างั้นขวดระเบิดนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ต้องปิด นะคะ ถ้างั้นอากาศซึ่งมีแบคทีเรียกลุ่มก่อโรคนี่ค่ะจะเข้ามาในขวดเราได้นะคะ นี่ค่ะอันนี้เรียบร้อย เราเขียนวันเดือนปีที่เราทำนะคะ วันนี้วันที่ 21 นะคะ 21 เขียนวันเดือนปีเสร็จนะคะเช็คอีกทีนี่ ฝาขวดประมาณนี้นะคะ ห้ามแน่นมากนะคะถ้างั้นระเบิด แล้วแต่ละวันเราต้องไปเขย่านิดนึง 2-3 วันเขย่านิดนึงนะคะ ช่วงแรก น่าจะประมาณสัก1 เดือนเราต้องคอยทำแบบนี้ตลอดนะคะไปเขย่านิดนึง 2-3 วันอย่าให้เกิน5 วันนะคะเขย่าไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ8 เดือนขึ้นไปถึงสามารถนำน้ำ ส่วนเนี้ย เราก็แยกเฉพาะส่วนน้ำมาทำนะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตในคลิปต่อไปนะคะอันนี้เราให้ดูตัวอย่างของมะเขือเทศที่เราทำไว้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยอันนี้คือพร้อมใช้นะคะเวลาจะใช้เราก็ ค่อยๆรินเอาน้ำนะคะใส่เป็นขวดไว้อย่างนี้ค่ะ อันนี้พร้อมใช้นะคะแต่เราจับแรงไปหน่อยน้ำก็จะขุ่นจริงๆช่วงที่เรา ทิ้งไว้ เวลาเราจะเอาไปใช้น้ำมันจะใส แต่มันก็ไม่ได้ใสเหมือนน้ำรับประทานนะคะใสนิดนึงแต่พอเราเอาไปทำสบู่มันก็จะได้สบู่ออกมาน่าใช้ใสปิ๊งเลยนะคะ ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราคลิปต่อไปเราจะสาธิตวิธีการทำ สบู่ล้างหน้าจากน้ำเอนไซม์มะเขือเทศนะคะ ขอบคุณค่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่ เป็นกำลังใจให้เรานะคะในเรื่องการทำคลิปที่ดีๆแล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ นำขวดไปเก็บไว้ในที่ไม่มีแสงแดดนะคะแสงแดดหรือว่าหลอดไฟนีออนก็อย่าให้โดนนะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกก็หาผ้าสีทึบนิดนึงคลุมไว้ก็จบแล้วค่ะ